สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา ดำเนินการจัดโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้รุ่นที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับกลุ่มสตรีบ้านโคกลอยจำนวน ยี่สิบ คน ในระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยส่งเสริมอาชีพการถักตะกร้าเชือกมัดฟางลายนารีรัตน์ ลายไทย และลายมงกุฎ รวมทั้งบรรยายให้ความรู้ในเรื่อง แนวทางการประกอบอาชีพอิสระในยุคดิจิทัล และเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จึงได้แบ่งการจัดกิจกรรมออกเป็นสองรูปแบบ ดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง เรียนรู้กับท่านวิทยากรโดยตรง ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา และรูปแบบที่สอง เรียนรู้ผ่านวิดีโอคอลบนแอปพลิเคชัน ไลน์ ภายหลังการฝึกอบรมเสร็จสิ้น สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา ได้มอบวัสดุอุปกรณ์จำนวนทั้งสิ้น เก้า รายการ ให้กับกลุ่มสตรีบ้านโคกลอย เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมต่อไป